วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ วันหยุดเทศกาลสงกรานต์เราก็ผ่านพ้นไปนะครับ หลายแห่งวันนี้ก็เริ่มทำงานตามปกติ และหลายคนก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ อย่างไรก็ตามขอให้เราคิดว่าเราเริ่มต้นปีใหม่ไทย เราต้องเริ่มต้นด้วยความหวังและเริ่มต้นด้วยพละกำลังอันดีตามข้อตั้งใจต่างๆที่เรามีเอาไว้ แต่ขณะเดียวกันเราตื่นเช้าขอพระพรจากพระเจ้าในพิธีบูชาขอบคุณนั้น เราไม่หยุดยั้งนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นวัน เริ่มต้นสัปดาห์ หรือเริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นปีใหม่ ถ้าเราเริ่มจากพรสวรรค์จากเบื้องบนพระผู้เป็นเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปด้วยความดีด้วยความงดงาม ด้วยความสำเร็จทุกประการตามพระเมตตาและตามพระประสงค์ของพระเจ้า วันนี้เราได้อ่านพระคัมภีร์ต่อไปจากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับ โดยเฉพาะวันนี้บทที่ แปด ข้อที่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ หนึ่ง เราจะลำพึงกันไม่กี่ข้อเอง แต่ว่ามีนัยยะสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นัก นักพระคัมภีร์ จะ เรียกว่ารู้ว่าพระคัมภีร์กิจการอัครสาวกบทที่ แปด ข้อที่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ มีความสัมพันธ์กับบทที่หนึ่ง ข้อแปด อันนี้จะกลับกันนะครับ บทที่หนึ่ง ข้อแปด กิจการอัครสาวกกับบทที่แปด ข้อหนึ่ง อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ กิจการอัครสาวก บทที่หนึ่ง ข้อแปด ก็หมายถึงว่าเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญเป็นพระบัญชา ของพระเยซูคริสต์ที่บอกเราแล้วว่าพระศาสนาจักรนั้น จะเริ่มต้นอย่างไร พระเยซูคริสต์บอกว่าทุกคนจะได้รับ ในในบทที่หนึ่งข้อแปดนะครับ พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าดังนี้ ว่าใน พระศาสนาจักรเริ่มต้นนั้น หลังจากที่ พระองค์นั้นได้กลับคืนชีพแล้ว ท่านทั้งหลาย จะได้รับฤทธิ์อำนาจจากพระจิต ซึ่งพระจิตเสด็จลงมาเหนือพวกท่านทุกคน และท่านจะต้องเป็นพยาน ส่วยสุไม่ใช่ครับ ส่วนพวกเราที่อยู่ใน เยรูซาเล็ม อยู่ที่แคว้นยูเดียกับซามาเรีย จนกระทั่งไปถึงปลายแผ่นดินโลก หมายถึง ส่วนเรานั้นนะครับ ที่จะต้องออกไปเป็นพยานไปประกาศข่าวดีเริ่มต้นก่อน อันนี้แหละที่เหมือนกับว่าเป็น นโยบายเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำนายเอาไว้แล้ว สิ่งหัวใจสำคัญก็คือในบทที่หนึ่งถึงข้อแปดนั้นบอกว่า อำนาจสูงสุดของพระจิตเจ้านั้น ไม่เพียงแต่เป็นพละกำลังที่เหนือธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังช่วยให้พวกเราทุกคนนั้น มีความกล้าหาญ มีความมั่นใจ มีการหยั่งรู้ มีความสามารถ และมีสิทธิอำนาจพิเศษ บรรดาศิษย์ของพวกนั้น แม้ว่าจะต้อง อ่า บรรดาศิษย์นั้นต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ จะทำพันธกิจต่างๆให้สำเร็จไปได้ ถ้าพวกเราเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ เราก็จะมีประสบการณ์เรื่องอำนาจของพระจิตในชีวิตของเรา วันนี้เป็นคำมั่นสัญญาในกิจการคสาวกบทที่หนึ่ง ข้อที่แปด พระเยซูคริสต์ทรงสัญญากับพวกบรรดาศิษย์ว่า เราจะได้รับฤทธิ์อำนาจของพระจิตเพื่อเป็นพยาน หลังจากที่ บรรดาศิษย์นะครับก็คือบรรดา ผู้ที่ติดตามพระองค์นั้นได้รับพระคุณของพระจิตแล้ว ให้เราได้สังเกตขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือพวกเขาได้รับพระพรของพระจิต ต่อมาขั้นที่สอง พระจิตจะประทาน ฤทธิ์อำนาจแก่พวกบรรดาศิษย์และต่อมาข้อที่สามก็คือ พวกบรรดาศิษย์จะเป็นพยานและเกิดผลมากมายเป็นพิเศษทีเดียว บ่อยครั้งเราก็มักจะพยายามสลับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้และออกไปเป็นพยานด้วยกำลังและอำนาจของเราเองซึ่งไม่ถูกนะครับบางคนทำอะไรที่เรื่องราวต่างๆในชีวิตเราก็คิดว่าเราด้วยกำลังของเรา เราเราต่างๆเราคิดไปเองนะครับการเป็นพยานถึงพระเจ้านั้นที่สำคัญนั้น ต้องมีพระจิตเป็นแสงสว่างเป็นผู้นำทางชีวิตของเรา ไม่ใช่ว่าทุกอย่างนั้นเป็นผลงานเป็นสติปัญญาเป็นอะไรของเราเองอันนี้เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะว่าใน ในพระศาสนาจักรของเรานั้น ก็น่าเสียดายที่เรียกว่ามีที่เป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์ผู้ติดตามพระเยซูคริสต์นั้นเขาคิดว่าโดยเฉพาะผู้นำพระศาสนาจากหลายคนเขาคิดว่าเขาเป็นผลงานด้วยความเก่งด้วยความฉลาดของเขาเองแต่ทว่านั่นไม่ใช่แล้วนะครับนั่นต้องเป็นอำนาจของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเรา ที่พระอำนาจของพระจิตเจ้าพระเยซูคริสต์จึงกำชับให้บรรดาศิษย์นั้น เป็นพยานถึงเรื่องราวของพระองค์แก่ทนทุกชาติทุกภาษาเลยอันนี้ในพระสารแมทธิวตอนจบก็บอกแบบนี้นะครับและให้เราแต่ปัจจุบันนั้นทุกๆวันเราต้องรอคอยพระคุณของพระจิตเจ้า เพราะรอคอยพระจิตเจ้าที่มาประทับอยู่กับเราเราต้อง อวอนขอพระองค์นะครับเราต้องทำงานด้วยอำนาจของพระองค์เท่านั้น และ นี่แหละเป็นของแท้ของจริงในพระอาณาจักร และสัมพันธ์กับ กิจการอัครสาวกบทที่แปด ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปเพราะอะไรก็เพราะว่า เป็นการขยายตัวของพระศาสนาจักร ฉะนั้นการขยายตัวเราเทียบง่ายๆนะครับสมมุติเรามีดอกไม้สักดอกหนึ่ง ที่เราอยู่ในมือซึ่งเต็มไปด้วย เรียกว่าเกสร ถ้าเกสรนี้ถูกทุบถูกตีถูกเป่าถูกลมพัดไป เกสรต่างๆเหล่านี้ ก็จะไปตกอยู่ที่อื่นก็จะเกิดดอกออกผล ฉะนั้นถ้าอยู่ในเมืองไทยเรารู้จักต้นยางนานะครับเวลาลมพัดแรงเวลามีนกคาบเมล็ดไปหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่ต้นไม้ เกสรต้นไม้เมล็ดพันธุ์ต้นไม้เวลาถูกลมพัดแรงๆถูกลมกระชากพาไปจะไปตกที่อื่นแล้วก็จะเกิดเป็นผลออกมาลักษณะธรรมชาติของพระศาสนาจักรก็จะต้องเป็นแบบนี้ฉะนั้นวันนี้ในกิจการอัครสาวก บทที่แปดเป็นต้นไปก็เหมือนกับเป็นทำให้เกิดเป็นรูปธรรม ในบทที่หนึ่งข้อแปดนั้นจะพูดถึงเหมือนกับนโยบายสิ่งที่เป็น โครงการที่พระเยซูคริสต์ได้บัญชาไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นส่วนบทที่แปดนั้นเหมือนกับสิ่งจริงๆที่เกิดขึ้นคือพระศาสนาจักรในยุคแรกนั้นถูกเบียดเบียนหลายคนอาจจะแปลกใจมากเลยนะครับว่า เอ๊ะทำไมเรื่องราวของนักบุญสเตฟานโนหรือสตีเฟนจบลงแบบนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่สามารถอธิบายสามารถสอนคำสอนสามารถที่จะก้าวกล่าวถึงประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลได้อย่างงดงาม พูดถึงเรื่องประกาศกเรื่องทั้งทั้งหลายทั้งปวงเรื่องกฎหมายของโมเสสแล้วสามารถที่จะได้รับความเฉลียวฉลาดในการที่จะอธิบายถึง เรื่องที่มาที่ไปของการเผยแสดงของพระเจ้า ให้กับทุกคนได้ฟังอย่างชัดเจนแม้กระทั่ง ปรปักษ์หรือปฏิปักษ์ต่อศาสนาจักรพวกที่เป็นศัตรู สตีเฟนก็สามารถอธิบายได้ด้วยพลังความหนุ่มของเขา แต่เหตุใดล่ะทำไมเหมือนกับพระเจ้าให้ สตีเฟนต้องตายไปแบบนั้นในวัยหนุ่ม เราก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรนะครับ คนดีหลายคนนั้นทำไมต้องจบชีวิตลงไปที่กำลังทำงานต่างๆมากมายให้ศาสนาจักร แต่เราทำไมต้องอาสูญเสียบุคคลดีไปมากมายทีเดียวเหมือนกับว่า ตายก่อนเวลาถ้าเราจะพูดแบบนั้น แต่หารู้ไหมว่าเลือดของบุคคลเหล่านั้นจะเกิดผลดีต่อพระศาสนาจักร และเลือดของสตีเฟนนั้น การที่สตีเฟนนั้นได้กล่าว ได้เห็นฟ้าสวรรค์เปิดออก และได้เห็นพระเยซูคริสต์อยู่เบื้องขวาของพระบิดาต่างๆนานาแบบนี้เป็นคำพูดสุดท้าย และขอพระพระเจ้าพระเยซูคริสต์นั้นได้ยกบาปทั้งสิ้นให้แก่ผู้ที่ ฆ่าชีวิตเขาเหมือนกับเป็นคำสอนของสุดยอด นี่แหละเป็นจุดประกายที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซาโลหรือต่อมาจะกลายเป็นอัครสาวกเปาโลนั้นได้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอย่างเปลี่ยนขั้วเลย แล้วจะเห็นว่าหนังสือกิจการอัครสาวกนั้น ได้พูดถึงแต่กิจการของเปาโลเกือบทั้งเล่มเลยนะครับ ในภายหลังเราจะเห็นตั้งแต่บทที่เก้าเป็นต้นไปจะเริ่มต้นการกลับใจของเปาโล ฉะนั้นพระศาสนาจักรนั้นถูกเบียดเบียนถูกฆ่าชีวิตไปจำนวนมาก แต่เลือดของบรรดาคริสตชนหรือว่าหมอสักขีเหล่านั้น เวลาถูกเบียดเบียน ก็ทำให้พระศาสนาจักรนั้นได้ยิ่งเติบโตอย่างรวดเร็วตามที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเอาไว้แล้ว มีพระบัญชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าพระศาสนาจักรจะต้องอากระจายไปเริ่มต้นจากที่เยรูซาเล็มก่อน แล้วไปที่แคว้นยูเดีย แล้วไปสมาเรีย แล้วไปทั่วโลก ฉะนั้นเราพี่น้องคนไทยที่เรารู้จักพระเยซูคริสต์ก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ เพราะว่า เกิดจากการเบียดเบียนศาสนาตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกับที่เรื่องที่พ่ออธิบายแล้วว่าถ้าเราเปรียบเหมือนกับเรานำดอกไม้หนึ่งดอกที่มีเกสรเต็มไปหมดแล้วเราลองใช้พัดลมหรือตัวเราเป่าลงไปให้แรงๆมันก็จะปลิวว่อนไปหมดแล้วก็ไปตกในที่ต่างๆเกิดดอกออกผลมากมายหรือว่าแม้ว่าพระศาสนาจักรนั้นถูกเบียดเบียนมากเท่าไหร่ พระศาสนาจักรก็ยิ่งเติบโตขึ้นมากเท่านั้นนะครับเราสังเกตดูได้ชัดเจนเรื่องนี้นะครับอยากจะยกตัวอย่างในหลายประเทศทีเดียวที่พระศาสนาจักรยิ่งเหมือนกับถูกเบียดเบียนยิ่งเลือดของบรรดาคริสตชนตกลงไปบนผืนแผ่นดินเท่าไหร่ก็เท่ากับยิ่งเกิดผลมากโดยเฉพาะในยุคแรกๆที่กรุงโรมนั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากมายทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระศาสนาจักรนะครับนี่แหละคือกางเขนที่มีการกลับคืนชีพ ฉะนั้นพระศาสนาจักรจะ ทิ้งไม้กางเขนไม่ได้แต่ว่าในกางเขนนั้นจะมีพลัง และจากพลังนั้นก็คือเวลาเราปักกางเขนไปที่ใดก็มักจะเกิดชีวิตแห่งการกลับคืนชีพอยู่ตลอดเวลาด้วยเหตุนี้แหละเราจึงเห็นความสำคัญของพระเจ้าประทับอยู่กับเราพระเจ้าได้อยู่กับเราและพระเจ้าได้ส่งพระจิตของพระองค์ในการเดินทางชีวิตของเราแต่ละคนนะครับในวันนี้เราน่าจะมีกำลังใจที่จะเจริญชีวิตด้วยแต่ละวันแต่ละคนนะครับเราไม่ต้องท้อใจเพราะว่าในฝ่ายจิตของเรานั้น เรามีอาหารทรงชีวิตเรามีปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์นะครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์ยืนยันในวันนี้ซ้ำไปซ้ำมาอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราต้อง กินปังทิพย์นั่นก็คือเลือดของเนื้อเลือดเนื้อของพระองค์เองที่พระองค์จะเป็นพละกำลังและผู้ที่ได้กินปังนี้ได้กินได้ดื่มพระโลหิตของพระองค์และได้ดื่มอ่า อ่าได้ ได้รับปังทรงชีวิตนั้นเราจะมีชีวิตนิรันดรเราจะมีพลังในการเจริญชีวิตเดินทางในแต่ละวันนะครับฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับศีลมหาสนิทนั้นพ่อยังมีโอกาสที่จะมานำพวกเรารำพึงภาวนาต่อไปนะครับแต่วันนี้ขอให้เราได้ไต่ตองอย่างเดียวว่า งานพันธกิจการเจริญชีวิตของเราแต่ละวันนั้น เป็นการเริ่มต้นพระศาสนาจักรที่เหมือนกับว่าถ้าเราถูกเบียดเบียนอะไรต่างๆอันนั้นเป็นธรรมชาติของศาสนาจักรแต่บุคคลที่จะทำงานในตัวเรานั้นก็คือองค์พระจิตเจ้านั่นเองไม่ใช่ตัวเรานะครับฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้ขอพระจิตเจ้าได้เป็นพลังทำให้เราเจริญชีวิตด้วยความ มุ่งมั่นเข้มแข็งและเราแม้เผชิญอะไรสิ่งต่างๆนั้นไม่ใช่พละกำลังของเราเองนะครับแต่เป็นพระเจ้าที่ยืมมือยืมแขนยืมปากของเราเพื่อที่จะทำให้พันธกิจของพระองค์ก้าวหน้าต่อไปในวันนี้กิจการอัครสาวก จึงหนุนนำใจเรามากนะครับถ้าใครอยู่ที่บ้านมีพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าอย่าลืมรำพึงนะครับบทที่หนึ่งถึงแปดเอ้ยไม่ใช่ครับบทที่หนึ่งข้อแปดมีความสำคัญมากสัมพันธ์กับกับบทที่แปดข้อหนึ่งนะครับวันนี้ถ้าใครลองไปเปิดอ่านดูจะได้รับ แสงสว่างจากพระจิตเจ้าอย่างมากทีเดียวนะครับวันนี้ขอพี่น้องได้เจริญชีวิตในพระพรของพระเจ้า และเป็นวันเริ่มต้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่วันนี้พ่อขอถวายบูชาขอบคุณเป็นพิเศษนะครับที่ผู้ที่ขอมิสซาสุขสำราญ คุณมาริยาวิไลวันกาญจนะตระกูลนะครับและสุขสำราญแด่ครอบครัวของคุณโลซาอมรารักบุญยวง และอวยพรบริษัทออนเซนสตูดิโอให้ให้กิจการดำเนินไปนะครับและอุทิศแด่ดวงวิญญาณของยอแซฟเกติง ยอแซฟวิบูลย์อังเดธงชัย และวิญญาณในไฟชำระนะครับ ในต่างๆนานาแต่ขณะเดียวกันพ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับ ผู้ที่กำลังเจ็บป่วยทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่กำลังขาดกำลังใจในการเจริญชีวิตผู้ที่กำลังสับสนในชีวิตขอพระจิตเจ้าเป็นผู้ส่องสว่างมาบรรเทาใจในชีวิตนะครับและพ่อภาวนาสำหรับโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ได้รับการเบียดเบียนในการประกาศข่าวดีหรืออุปสรรคต่างๆในการประกาศข่าวดีขอพระเจ้าได้ประทานพระพรกับบุคคลเหล่านี้นะครับและนอกนั้นพ่อก็คิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ด เมษายนและผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกๆท่านขอพระเจ้าได้ประทานพรนะครับพ่อวิงวอนขอคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงได้ประทานพรแก่พี่น้องที่ฟังบทเทศบทธรรมทุกวันนี้ขอให้ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าทั่วหน้าด้วยกัน อาเมน